อืมนี่ดาเธอเถอะ <coughs> อืมเดี๋ยวฉันกางร่มก่อนนะร้อนมาก อืมนี่ดาเธอกำลังทำอะไรหรอ เออฉันกำลังตามหาสมบัตินะ ตามหาทำไมอ่ะ <coughs> ตามหาทำไมอ่ะ ก็ฉันอยากลองตามหาดูอ่ะ ก็มาทั้งทีก็ตามหาหน่อยเถอะ เออโอเคโอเค ตามใจตามใจเดี๋ยวฉันไป นอนเล่นแล้ว โอเค <coughs> เอ้ย โอ้ยใครเนี่ย เอา เอ็น พี ซี ออกไปก่อนนะคะ เอ็น พี ซี เล่นน้ำค่ะ โอ้ยโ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 ย <coughs> นี่ฉันจะถ่ายรูป โอเค โอเคเธอจะถ่ายรูป ฉันขอถอดชูชีพก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ต้องกลับแล้วเนี่ย โอ้น่าเสียดายจัง <coughs> อยู่ที่นี่อะสนุกกว่าอยู่ที่ ที่ ที่นั่นอีก เธอน่าจะชอบที่นี่มากเลยนะ ใช่ ฉันชอบมากเลย ฉันชอบที่นี่ที่สุดเลย เพราะฉันไม่ค่อยได้มาเที่ยวน่ะ ส่วนมากพ่อกับแม่ฉันก็ให้อยู่บ้าน แต่พ่อกับแม่ของทุกคนน่ะ ก็คือไม่อยู่บ้านกันหมดเลย ก็เลยมากันได้ไง ดีจะตายเนี่ย อืมเธอเคยชอบน่าดูสิ ใช่ไง ฉันชอบ ฉันถ่ายรูปก่อน แจ๊ะ เฮ้ย ไม่เห็นเจออะไรเลย อืม ไม่มีอะไรเลย ไม่เอาแล้ว <coughs> ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเดี๋ยวก็จะต้องกลับแล้ว แต่ตอนที่เราจะกลับเรายังไม่ได้เล่นน้ำเลย เออจะกลับกันแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่ แต่ฉันยังไม่ได้เล่นน้ำเลยฉันขอเล่นน้ำก่อนละกัน เพราะเธอก็ยังไม่ได้เล่น เธอไม่เล่นกันหรอ ไม่สนุก เออสวัสดีค่ะ ไปดีกว่า อืม เปลี่ยนชุดดีกว่า นี่ค่ะกับฉันจะใส่โบไป แดดมันร้อนเธอใส่หมวกเหอะ โอเค ฉันไปถ่ายรูปบ้างดีกว่า อัมซินเดอเรลล่าไปถ่ายรูปกันโอเค เราลืมบอกนะคะทุกคน ตัวที่สนิทที่สุดกันก็คือซินเดอเรลล่ากับดานะคะ <coughs> รองลงมาก็คือดากับสโนไวท์สองซินเดอเรลล่ากับสโนไวท์ก็สนิทกันปกติ ไปเราไปถ่ายรูปกัน แค่ปะเดี๋ยวเราไปยืนถ่ายกันตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวพี่เขาหลบไปก่อน คนนี้มาเล่นนะ คนนี้มาอาบแดด <coughs> มาเดี๋ยวเธอถ่ายให้ฉันก่อน อันหนึ่งชิดแช่อืมเดี๋ยวฉันจะแช่โอเคตาเธอ แช่ ไปนอนตรงนู้นสิ แช่ เอาตัวเองออกไม่ได้เออฉันยังไม่ได้เติมครีมกันแดดเลยฉันจะมีครีมกันแดดได้ไงนี่ฉันขอเล่นอันนี้ด้วย มาตรงนี้มาตรงนี้ แช่โอเคพอละ ไปกลับฟังกัน ไปกลับกันเร็ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ทันเครื่องบินหรอก โอเค ไปหยิบกระเป๋าตัวเองมา ไป ฉันลืมกระเป๋านี้ โอเคมาถึงแล้ว เออเดี๋ยวฉันเป็นคนลากอันนี้เองนะ ถ้าอยากใส่มาเลย เธอจะลากจริงเหรอ จริงสิ กระเป๋าหนักมาก ดีเลยมีคนลากให้ จะได้ไม่หนัก เออของฉันใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรใส่เข้าไปในยัดในกระเป๋าฉัน ก็ใส่ก็ได้ มันใส่ได้คนเดียวไม่ต้องใส่หรอก อ่ะโอเค น่าเสียดายจัง